เสร็จแล้ว เป็นไง นี่คุณผู้ชมเมื่อเติมเพชรเสร็จแล้วก็สามารถกดรับได้เลยคุณผู้ชมเราก็ กดรับไปเลยคุณผู้ชมนี่เห็นปะได้แล้วคุณผู้ชมก็ได้มันไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับไอวอลใหม่คุณผู้ชมก็
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลเจ้าสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจกาเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็ไปหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโปรดีแท็กนะผู้ชมเกี่ยวกับไอวอลใหม่มาเรียบร้อยผู้ชมครับผมก็จะมาสอนหาโทเค็นนะครับในการแลกไอวอลใหม่ฟรีผู้ชมครับแล้วก็ จะมาทำภารกิจ Booyah รับไอวอลฟรีด้วยผู้ชมว่าไอวอลฟรีกับไอวอลที่ว่าเอ้ยรับไอวอลใหม่ผู้ชมครับระหว่างไอวอล Booyah กับไอวอลสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันไหนจะน่ารักกว่ากันนะผู้ชมครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผู้ชมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยโอเคผู้ชม ก็อย่างแรกผู้ชมก็ขอพูดถึงไอวอลอันนี้ก่อนแล้วกันผู้ชมไอวอล Booyah ผู้ชมก็คือตัวนี้ ก็คือโปรนี้ผู้ชมครับเปปั๊บรับไอวอลนะผู้ชมก็คือจะเป็นการแบบว่าเติมเพชรนะผู้ชมครับมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะผู้ชมครับ ในเวลาที่กำหนดก็คือช่วงกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามผู้ชมครับจนถึงวันที่ยี่สิบห้านั่นก็คือพรุ่งนี้นะผู้ชมครับคือถึงวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันพรุ่งนี้ก็กิจกรรมตอนเที่ยงคืนนะผู้ชมครับก็จะหายไปผู้ชมกิจกรรมนี้อยู่แค่สามวันเท่านั้นเพราะฉะนั้น ถ้าใครนะครับอยากได้ไอวอลนี้ไว้ฟรีๆผู้ชมเป็นไอวอลบางๆผู้ชมก็คือ มันจะเหมือนกับไอวอลคอบราผู้ชมมีเขี้ยวข้างหน้าด้วยแต่ว่าไอวอลเนี่ยจะเป็นลูกกระดูกแทนไอวอลคอบรามันจะเป็นลูกงูเห่าผู้ชมก็เดี๋ยวผมเอาไปเปรียบเทียบให้ดูผู้ชม ว่าไหนจะสวยกว่ากันแต่ว่าคือจุดเด่นคือมันได้ฟรีผู้ชมครับสำหรับคนที่เป็นสายเติมนะเพราะว่าเราเติมเพชรปุ๊บเราไม่เสียเพชรผู้ชมเพชรยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะได้ในส่วนของไอวอลผู้ชมครับมาเป็นของรางวัล แบบว่าคือเขาจัดให้เป็นของรางวัลเลยผู้ชมครับโดยที่ว่าเรา ไม่เสียเพชรเพิ่มผู้ชมในการแบบว่าเออเอาไปสุ่มหรือว่าเอาไปซื้อผู้ชมครับก็ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมที่ เข้ามาในตอนนี้ผู้ชมผมจะเติมนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองเติม ที่เว็บขั้นเทพผู้ชมครับแปดสิบหกเพชรผู้ชมเอ้ยแปดสิบหกบาทผู้ชมครับ ห้าสี่ศูนย์เจ็ด เก้าหกห้าหนึ่งหกโอเคผู้ชมลองเติมดูครับจังหวะนี้ปึ๊บเรียบร้อย เมื่อเติมเพชรเสร็จแล้ว เป็นไงนี่ผู้ชมเมื่อเติมเพชรเสร็จแล้วก็สามารถกดรับได้เลยผู้ชมเราก็ กดรับไปเลยผู้ชมนี่เห็นป่ะได้แล้วผู้ชมก็ได้มันไปที่เรียบร้อยผู้ชมสำหรับไอวอลใหม่ผู้ชมก็ ไปดูกันดีกว่าผู้ชมว่า รูปร่างเป็นยังไงผู้ชมครับดูก่อนมันจะคล้ายกับไอวอลคอบราผู้ชมครับคือเนี่ย อันนี้เป็นไอวอลอีกที่ผมใส่นี้เพราะว่ามันมีฐานเหยียบข้างบนสูงผู้ชมผมจะไว้เหยียบ นี่คือไอวอลคอบราผู้ชมตัวก่อนวะ ผมว่าโมเดลมันคล้ายกันผู้ชมเห็นป่ะคือมีเขี้ยวอยู่หน้าเหมือนกันเลยมันแค่เปลี่ยนสีป่ะ แล้วมันก็จะดูบางๆผู้ชมข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ดู อ่ะดูจำมุมล่างไว้ผู้ชมครับเดี๋ยว เราไปดูไอวอลตัวนี้กัน นี่คุณผู้ชม อ่ามีเขี้ยวเหมือนกันคล้ายกันข้างบนก็ หักนิดนึง เป๊ะเลยคุณผู้ชมเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่มุมการโค้งมันจะต่างกันนิดนึงคุณผู้ชมครับแล้วก็ทางนี้มันจะทำหัวสูงไปหน่อยคุณผู้ชมเป็นแบบแหลมแหลมคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ย จะคล้ายกับ ice wall Cobra คุณผู้ชมคือแบบคล้ายๆกันเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่า น่าจะใหญ่กว่านี้คุณผู้ชมอันนี้เล็กไปหน่อย ก็จะเป็นทรงประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือตัว ice wall สีเหลืองคุณผู้ชมสำหรับคนที่เติมเพชรคุณผู้ชมครับครบ สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็สามารถรับ ice wall ฟรีไปได้เลยคุณผู้ชมเป็น ice wall ตัวนี้คุณผู้ชมตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ice wall ที่ มีกิจกรรมเข้ามา ดี แท็ก ที่หลายคนอยากรู้ว่าหาโทเค็นยังไงคุณผู้ชมครับนี่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วแป๊บนึง ไหนเอ่ย นี่คุณผู้ชมรับ ice wall สุดน่ารักคุณผู้ชม ice wall ตัวนี้เลยซึ่ง มันเป็น ice wall ธรรมดาคุณผู้ชมไม่มีแบบว่าการเปลี่ยนโมเดลคุณผู้ชมแค่มีการพ่นสีเฉยคุณผู้ชมแต่ว่า เอาตรงๆมันน่ารักมากคุณผู้ชมสวยดีนะผมว่าคือมีรูปแบบมาชิบะรูปเพนกวินแล้วก็รูปน้องเหมียวคุณผู้ชมรูปแพนด้าแล้วก็รูปเอ่อตัวนาคคุณผู้ชมคือแบบว่า เป็นการรวม รูปไปเลยคุณผู้ชมนะครับการถือจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมคือว่ารูปแบบไอตัวถือ ice wall ที่ ice wall ที่เราถือก็จะเป็นแบบสีชมพูคุณผู้ชมครับก็คือ ค่อนข้างสวยคุณผู้ชมโดยการจะรับ อันนี้ได้จะต้องมีโทเค็นคุณผู้ชมดีแท็กทั้งสามแบบคุณผู้ชมเห็นปะต้องมีโทเค็นสามแบบเลยคุณผู้ชม ถึงจะสามารถรับได้คุณผู้ชมก็มี ดี แท็ก สองแล้วก็ โทเค็น ดี แท็ก หนึ่งแล้วก็โทเค็น ดี แท็ก คุณผู้ชมครับซึ่งโทเค็นทั้งสามแบบนี้สามารถหาได้จากกล่อง ดี แท็ก คุณผู้ชมเป็นกล่องโค้ด กล่องนี้เราจะได้ในเป็นรูปแบบของโค้ดนะคุณผู้ชมครับมันจะเป็นโค้ดนะครับก็คือ ให้เราสมัครบริการกับ ดี แท็ก คุณผู้ชมแล้วเราจะเป็นแล้วคือเราจะได้เป็นโค้ดมาพอใส่โค้ดปุ๊บเราจะได้กล่องในกล่องคุณผู้ชมจะมีโทเค็นพวกนี้แล้วก็มีโทเค็นมงกุฎ และที่สำคัญมีคาตานะด้วยคุณผู้ชมมีคาตานะตัวนี้ด้วยนะครับ คือคาตานะปีกนกยังมีอยู่คุณผู้ชมในกล่องโทเค็นนี้คือง่ายว่าซื้อกล่องนี้กล่องเดียวคุณผู้ชมครับลุ้นได้ทั้งคาตานะปีกนก ลุ้นได้ทั้ง ice wall คุณผู้ชมครับถ้าได้เป็นโทเค็นมาเราก็มาแลก ice wall ได้คุณผู้ชมถ้าได้เป็นคาตานะมาก็ สามารถที่จะมาไอ้นี่ได้คุณผู้ชมครับเอาก็ได้คาตานะแหละคุณผู้ชมถามว่า ice wall จะออกง่ายไหมพี่ จากประสบการณ์ที่พี่ทำมาคุณผู้ชมครับก็ คิดว่า ice wall ไม่น่ายากคุณผู้ชมเพราะว่าเหมือนตอน S อะจำได้ว่า S ที่ว่าเราต้องเก็บโทเค็นสามฝาป่ะ S อะโคล่ามันเคยมีกิจกรรมนี้ที่เก็บฝาสีเขียวฝาจีบแล้วก็เป็นฝาสีเงินใช่ป่ะแล้วเราจะได้ ice wall S โคล่าคุณผู้ชมครับคือนะสุ่มโทเค็นแค่ไม่กี่อันนะก็ได้แล้วคุณผู้ชมสุ่มแค่ไม่กี่กล่องเอง แต่มันจะยากตรงคาตานะใช่ป่ะซึ่งอันนี้พี่ก็มองว่าคล้ายๆกันคุณผู้ชมครับคือคิดว่าโทเค็นอ่ะน่าจะออกง่ายเก็บโทเค็นสามอันในการแลกอันเนี้ยน่าจะง่ายอยู่คุณผู้ชมว่าไม่น่ายากแต่ที่ว่าพี่ยังไม่ซื้อตอนนี้เพราะว่าพี่ไม่มีซิมดีแท็กแล้วก็ พี่ ยังไม่แน่ใจกับร้านเติมเท่าไหร่ร้านซื้อคุณผู้ชมครับก็ แล้วเว็บขั้นเทพก็อืมตอนนี้เป็นเว็บใหม่คุณผู้ชมเว็บขั้นเทพเขาทำระบบใหม่ก็เลยว่ายังไม่มีโค้ดขายคุณผู้ชมครับ ก็อันว่าพี่จะพาไปดูก่อนแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะซื้อคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูคุณผู้ชมครับนี่ อ่ะ อันนี้เป็นเว็บขั้นเทพพิเศษคุณผู้ชมอันนี้พี่มาเติมเกมเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่ ก็จะเป็นนี่คุณผู้ชมครับคือเป็นหน้าของเว็บไซต์ของ ดี แท็ก คุณผู้ชมในการแบบว่าซื้อโปรโมชั่นคุณผู้ชมก็คือเนี่ยเติมเน็ตเล่น Free Fire ไม่เสียเน็ตคุณผู้ชมเล่นเกมไม่เสียเน็ตคุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับเกมเมอร์ Free Fire สายเมะคุณผู้ชมครับก็ลุ้นรับ ice wall คุณผู้ชมครับ คาตานะคุณผู้ชมลุ้นรับ ice wall กับคาตานะคุณผู้ชมนี่เลยเห็นปะนี่ ก็จะมีโปรนะครับ ตามนี้คุณผู้ชมครับก็คือมีโปรเสริมนะครับ Free Fire สามสิบวันคุณผู้ชมครับมูลค่ายี่สิบบาทคุณผู้ชมครับก็ จะได้โค้ดนะครับหนึ่งโค้ดหนึ่งโค้ดก็จะมีหนึ่งกล่องคุณผู้ชมครับลุ้นคาตานะกับ ice wall แล้วก็โทเค็นคุณผู้ชมครับ กับโปรห้าสิบบาทเจ็ดวันคุณผู้ชมครับก็คือโปรห้าสิบบาทด้วยว่าเสียห้าสิบบาทจะได้หนึ่งโค้ดสามกล่องคุณผู้ชมครับก็ลองพิจารณาดูกันว่าระหว่าง กล่องเดียวยี่สิบบาทกับสามกล่องห้าสิบบาทอันไหนถูกกันแต่พี่ว่าสามกล่องห้าสิบบาทถูกกว่านะแต่ว่าตามร้านเขามักจะขายกล่องเดียวนะคุณผู้ชมครับก็แหละสามกล่องห้าสิบบาทก็คือจะเป็นโค้ดหนึ่งโค้ดคุณผู้ชมแล้วจะมีกล่องดีแท็กอยู่นั้นนะสามกล่องนะคุณผู้ชมให้เราว่าเอาไปว่า คือเอาไปลุ้นกันนะคุณผู้ชมว่าจะได้เป็นโทเค็นทั้งสามอันเลยไหมแล้วก็พิเศษคุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่แบบว่าเออเป็นสายเติมจริงแบบอยากเติมแบบทีเยอะคุณผู้ชมก็จะมีนี่ครับ โปรสิบสองกล่องคุณผู้ชมก็คือสองร้อยสิบบาทคุณผู้ชมก็คือเล่นเกม เล่นห้าเกมไม่อั้นนานสิบห้าวันฟรีไอเทมฟรีไฟคุณผู้ชมก็คือนั่นแหละสามารถเล่นได้ห้าเกมคุณผู้ชมสำหรับโปรนี้สำหรับใครที่ใช้ซิม ดี แท็ก นะครับก็ ราคาอยู่ที่สองร้อยสิบบาทไม่รวม แวต นะครับคุณผู้ชมอ๋อรวม แวต แล้วนะครับ แล้วก็จะได้เป็นโค้ดหนึ่งโค้ดคุณผู้ชมซึ่งหนึ่งโค้ดนั้นก็จะมีกล่อง ดี แท็ก เนี่ยสิบสองกล่องให้เราไปลุ้น ice wall ลุ้นคาตานะแล้วก็ลุ้นโทเค็นนะคุณผู้ชมตามนั้นเลยก็คือแบบจะได้ลุ้นแบบ two in one เลยคุณผู้ชมครับ แล้วก็พิเศษเลยคุณผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่ากลัวไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมครับจัดไปสามสิบแปดกล่องคุณผู้ชมหกร้อยสี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า สำหรับโปรเนี้ยพี่ว่าน่าจะแบบว่า ต้องเป็นคนที่มีซิม ดี แท็ก จริงๆคุณผู้ชมถึงจะสมัครได้คุณผู้ชมสำหรับอันนี้นะครับก็เล่นห้าเกมไม่อั้นคุณผู้ชมนานสามสิบวันฟรีไอเทมฟรีไฟคุณผู้ชมก็คืออันนี้จะเป็นแบบหกร้อยสี่สิบบาทจะได้หนึ่งโค้ดสามสิบแปดกล่องเลยคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบว่า คือแบบ เอาแบบจริงจังคุณผู้ชมแบบต้องได้จริงๆเลยจัดทีเดียวคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีซิม ดี แท็ก ล่ะทำไง ถ้าไม่มีซิม ดี แท็ก คุณผู้ชมครับนี่คือ Garena Free Fire ครับคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาหา Garena คุณผู้ชมครับพอเจอ Garena ปุ๊บมาที่หน้า Garena คุณผู้ชมเห็นไหมนะหน้าเพจ Garena แล้วก็เลื่อนลงมาคุณผู้ชมตึ๊ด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 นี่ จะเจอแล้วคุณผู้ชมครับนี่ครับ จะสายเมะหรือสายอะไรคุณผู้ชมนี่ครับของ Garena Free Fire ครับมีเห็นโพสต์ครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ กดถูกใจไปกันคุณผู้ชม กดดูคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนี่ครับ เห็นว่าร้านเต็มนะคุณผู้ชมมีตั้งแต่ ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้โอ้โหร้านเต็มเลยคุณผู้ชม ก็นะครับคุณผู้ชมครับก็มาลองเลือกดูแล้วกันคุณผู้ชมครับแต่ว่าร้านไหนเกรียนหรือเปล่านี่พี่ก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับไปหาดูเองคุณผู้ชมว่าร้านมีเครดิตแค่ไหนคุณผู้ชมก็ดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่เช็คราคาให้แต่ร้านคุณผู้ชมร้านนี้ขายยี่สิบสองบาทคุณผู้ชมแล้วก็สามกล่องห้าสิบห้า สิบสองกล่องสองร้อยสิบห้าโอ้มีสามสิบแปดกล่องขายด้วยคุณผู้ชมครับร้านนี้นะครับ แล้วก็ มีร้านอื่นอีกเปล่า ร้านนี้สามสิบแปดกล่องก็ขายแต่ร้านนี้จะแพงกว่านิดนึงคุณผู้ชมครับ จะถูกก็คือตอนสองกล่องคุณผู้ชมแล้วก็ที่เหลือก็จะขึ้นราคานิดนึงคุณผู้ชมครับ นี่แล้วก็ร้านนี้อีก เห็นไหมคุณผู้ชมว่ามันมีหลายร้านคุณผู้ชมแต่ว่าร้านไหนเกรียนหรือไม่เกรียนยังไงก็เช็คเครดิตกันดีๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ก็ถ้าไม่แน่ใจซื้อทีกล่องสองกล่องก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับอย่าซื้อทีเยอะๆเลยเพราะว่า บางทีอะ เราไม่แน่ใจคุณผู้ชมว่าร้านไหนเกรียนหรือเปล่าคุณผู้ชมก็คืออย่างที่บอกว่าลองซื้อทีละกล่องดูก่อนถ้าเกิดเขาไม่เกรียนเราค่อยซื้อทีเยอะๆคุณผู้ชมครับตามนั้นก็หาดูกันแล้วกันคุณผู้ชมครับสะดวกทางไหนก็ลองทางนั้นคุณผู้ชมไม่ว่าจะเติมเองหรือว่าจะซื้อจากร้านคุณผู้ชมก็ แนะนำไว้เช็คเครดิตดีๆนะครับเพราะว่าพี่ไม่สามารถรับประกันอะไรให้ได้พี่การันตีให้ไม่ได้ปกติถ้าเว็บขั้นเทพมีขายพี่จะแนะนำให้ซื้อกับเว็บขั้นเทพแต่ว่า ตอนนี้เว็บขั้นเทพไม่มีก็หากันเองแล้วกันนะผู้ชมครับก็มาแนะนำให้นะผู้ชมครับตามนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผู้ชมครับแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ชมครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ผู้ชมถามว่าพี่จะเอาไหมครับไอวอลนี้ก็ ไม่แน่ผู้ชมพี่อาจจะเอาอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนผู้ชมครับเพราะว่า เกินงบไปเยอะแล้วผู้ชมครับแล้วก็กิจกรรมมันน่าจะอยู่อีกนานผู้ชมยังอยู่ได้เยอะผู้ชม ก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันโอเคไปแล้วผู้ชมครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เฮ้ยอยากได้ท่านี้อีกเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวซื้อเนี่ย